เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะกลับมาเจอผมเซลล์กรรถมือสองคัดเกียรติเอกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้านะครับ มาทัวร์ในโซนของนะครับรถเตรียมปล่อยของเรานะครับก็คือเป็นโซนช่างนั่นเองนะครับผมเพื่อมาดูนะครับความพร้อมนะครับในการเตรียมรถในการส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับผมวันนี้นะครับจะพาทัวร์นะครับโซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับผม ครับสำหรับโซนช่างของเรานะครับ ก็จะมีรถนะครับในการเตรียมปล่อยอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับมากมายหลายคันนะครับ ก็ลูกค้าที่จองเข้ามานะครับ หรือว่านะครับพร้อมจะรับรถแล้วก็เราก็จะทำการนะครับมาเตรียมปล่อยนะครับ ปรับสภาพใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆ ก็จะอยู่ในโซนฝั่งนี้หมดเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถตู้เนาะที่กำลังจะเตรียมปล่อยนะครับในวันนี้นะนี่ก็จะเป็นแถวนี้หมดเลยนะครับนี่รถตู้เรามีเยอะแยะมากมายนะครับมีหลายรุ่นรถเก๋งรถอะไรก็มีนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของโซนรถเตรียมปล่อยทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็นี่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะก็เราจะมีการปรับสภาพนะครับขัดสีให้ใหม่นะครับเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมมีการดูแลโดยทีมช่างที่ชำนาญการด้านรถโดยเฉพาะเลยนะครับผมนี่เราก็มีฮอยนะฮะเอาไว้ให้ขึ้นนะครับเอานี้ก็เตรียมนะครับในการเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวโซนขัดสีนะครับผมก็เตรียมสีขัดสีให้กับคุณลูกค้าหมดเลยนะครับที่มีริ้วรอยต่างๆนะครับเล็กน้อยนี่เห็นไหมฮะนี่อย่างเช่นคันนี้นะครับก็นี่ถอดเปลี่ยนป้ายให้ใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเตรียมทำความสะอาดแล้วก็ทำสีให้ใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนี่ครับสวยงามทีเดียวนะครับ แต่ว่าเราจะไม่มีการถอดชิ้นส่วนต่างๆของตัวรถลูกค้าหมดเลยนะครับ จะไม่มีการถอดชิ้นส่วนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ จะเป็นการครับเก็บสีครับเน้นความคงเดิมทั้งหมดเลยนะครับนี่โซนช่างของเราก็จะครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับ ส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนโซนที่เป็นเตรียมรถล้างนะครับ แล้วก็ ดูเรื่องยางอะไหล่นะครับ ล้างพวกอัดฉีดนะครับ ช่วงล่างต่างๆ ก็จะเป็นในโซนนี้หมดเลยนะครับนี่ก็จะมีเครื่องอัดฉีดต่างๆนะครับ อุปกรณ์ครบถ้วนนะครับ ผมด้วยช่างชำนาญการโดยเฉพาะเลย นะครับผมนี่เราก็จะมีการอัดฉีดช่วงล่างให้ใหม่ด้วยนะครับนี่การถอดล้อมาอัดฉีดพวกซุ้มล้อต่างๆให้หมดเลยนะครับผมลักษณะประมาณนี้เลย นะครับนี่แล้วก็ในส่วนตัวรถที่เตรียมต่างๆ ก็จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับผมเดินมาก็จะเจอกับรถนะครับ ที่รอเตรียมปล่อยอยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับมากมายหลายคันนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากที่จะมาสแกนหรือว่ามาดูด้วยตัวเองของวิธีการทำงานของทางเราเนี่ยก็มาได้ทุกวันเลยครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ผมจะอยู่ที่ซอยศรีไทยนะครับ 68 แยก 1นะครับ แขวงเขตมินบุรี นะครับ ผมกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็จะเปิดทำการทุกวันนะครับ ผม นี่ครับตัวเบาะต่างๆนี่เราก็มีการถอดซักให้ใหม่ด้วยเห็นไหมครับนี่เราก็ตากแดดไว้ตรงนี้แต่เช้าเลยนะฮะแดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลย นะครับถอดเตรียมการให้เรียบร้อยนะครับถอดเตรียมการให้เรียบร้อยแล้วก็นี่โซนรถที่เตรียมปล่อยทั้งหมดนี่เห็นไหมครับก็คือนี่เฉพาะ ในช่วง2-3วันนี้เท่านั้นนะครับอันนี้ก็ผมถ่ายคลิปเนี่ยวันนี้มันวันที่ 28 นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยรถเนี่ยเตรียมปล่อย 29 30นะครับเนี่ย2-3วันเนี่ยนะครับทั้งหมดนี่เลยนะครับผมลูกค้ากับของเราออกรถกับเราเยอะมากนะครับผมออกรถกับเราเยอะมากลูกค้าเลือกที่จะไว้วางใจกับทางเรานะครับ เพราะว่าเราดูแลนะครับเหมือนรถตัวเองเลยนะครับผมดูแลรถลูกค้าดียิ่งรถตัวเองอีกนะฮะมีการดูแลอย่างดีนะครับผมโดยทีมช่างมืออาชีพนะครับผมเนี่ยรถตรงรถตู้ต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เป็นในโซนของตัวรถที่รอปล่อยนะครับนี่ก็เป็นโซนที่เตรียมเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็เตรียมเสร็จแล้วก็มีกุญแจวางรอไว้แล้วนะครับ เพื่อให้ทางเซลล์นะครับ มานำรถนะครับไปส่งมอบต่อให้กับคุณลูกค้านะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโซนตรงนี้หมดเลยนะครับนี่ Fortuner ก็มีนะครับในรถของเซลล์กรเองนะครับผมเตรียมจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าในวันที่ 30 นี้แล้วนะครับผม ต้องขอบคุณนะครับที่ อันนี้จะเป็นของลูกค้าที่ไปจากชลบุรีเนาะเคสนี้นะครับ ชื่อว่าคุณดวงใจนะครับผมเคสนี้นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับผม นี่ก็จะเป็นรถเตรียมปล่อยทั้งหมดเลย นะครับก็หากลูกค้านะครับที่ออกรถกับทางเซลล์กรรถมือสองคลาสเกรดเอนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่ารถจะไม่ได้มีการดูแลนะครับเราดูแลให้โดยทีมช่างมืออาชีพทั้งหมดเลยนะครับผมโดยเซลล์กรเนี่ยนะครับจะมาทำการสแกนรถด้วยตัวเองทุกคันนะครับเพื่อให้กับคุณลูกค้านะครับได้ไว้วางใจหรือว่าสบายใจได้เลยนะครับว่ารถลูกค้าจะต้องสวยกิ๊บๆพร้อมใช้งานนะครับออกไปนี่พร้อมวิ่งได้เลยนะครับไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมแล้วก็ส่งตัวยางต่างๆแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับในอย่างรถตู้คันนี้ก็เปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหมยังหนาเนี่ยดอกนี่ดูดอกครับยังหนาปากอยู่เลยนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมก็ทางเราก็ดูแลทีมช่างมืออาชีพนะครับโดยบริษัทเพชรยนต์นะครับผมก็จะบอกว่าเนี่ยโซนนี้เป็นรถเตรียมปล่อยหมดเลยนะครับโซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนตัวโซนขายนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่ออกรถกับเราไม่ต้องไว้วางใจเลยนะครับว่ารถลูกค้าต้องสวยกิ๊บๆก่อนออกไปแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็จะมาฝากนะครับพาลูกค้ามาดูในส่วนของตัวโซนช่างนะครับโซนที่เตรียมรถเตรียมปล่อยนะครับโดยทีมช่างมืออาชีพของเรานะครับผม ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจออกรถกับเซลล์กรครับก็ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม 0838246569 นะครับผมก็เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลล์กรด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าออกรถกับเซลล์กรนะครับเราดูแลให้เหมือนรถตัวเองเลยนะครับผมมีทีมช่างดูแลให้อย่างดีนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเอารถกับเราไปเนี่ยนะครับ จะต้องแบบขายตามสภาพนะครับขายมายังไงขายอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเราปรับสภาพให้ใหม่หมดเลยนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงได้เลยนะครับเดี๋ยวเซลล์กรจะดูแลให้เป็นอย่างดีทุกคันนะครับทุกคันดูแลเท่ากันหมดเลยนะครับผมนะครับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนครับแล้วโอกาสหน้านะครับจะกลับมาเจอผมใหม่ได้เลยนะครับในคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับขอติดตามไว้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ